ที่นัดมาคุยก็คือเรื่องอะไรอะ
จะคุยเรื่องส้มสีทองเนี่ยเป็นนักวิจัยชีววิทยา ของสหรัฐ ตอนเนี้ยมันมีการขนย้ายระเบิดสองลูกจากอเมริกาไปเกาะที่มันอยู่ห่างจากอเมริกาไปไม่ไกล มีนักวิจัยเอ้ยไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์อะคอยดูแลอยู่แต่ว่าทีเนี้ยระเบิดอะมันเกิดการรั่วไหล คือมันรั่วซึมออกมาแล้วระเบิดตัวเนี้ยมันมีความร้ายแรงก็คือมันอาจจะเข้าสู่ประสาทแล้วก็ถึงขั้นตาย แต่คราวเนี้ยมันต้องหาหาเอาส้มอันเนี้ยไปใช้เพื่อยับยั้งการรั่วไหลของระเบิด แล้ว เราจำเป็นที่จะต้องใช้ส้มอันนี้แล้วคุณต้องการใช้ส้มอันนี้ไปทำอะไร
คือเราก็ต้องการใช้เหมือนกันคือมันเป็นโรคติดต่อจาก คนท้องอ่ะสู่เด็กในท้อง คือโรคเนี้ยมันทำลายทั้งระบบประสาทการได้ยินแล้วก็การมองเห็น คือเด็กที่เกิดมาก็เหมือนพิการเลยอ่ะเหมือนตายทั้งเป็น คือเราไม่อยากให้เด็กในประเทศของเราอ่ะต้องเกิดมาในสภาพแบบนั้นอ่ะ
แต่ว่าเนี่ยถ้าเนี่ยไม่ได้ ส้มอันเนี้ยไปใช้อ่ะประชาชนที่อยู่ตรงแถวเกาะอะก็จะอาจจะตายได้อ่ะทั้งหมดเลย คือที่ต้องการต้องการเปลือกอ่ะเพื่อไปทำไอระเหยอ่ะและฉีดเข้าห้องควบคุมระเบิดอ่ะเพื่อให้มันไม่รั่วไหลอ่ะ
ใช้แค่เปลือกเหรอ
ใช่ใช่เปลือก
ถึงเราไม่ได้ใช้เปลือกอะส่วนเราใช้ ผลของส้มเรามาทำน้
คือ ส้มหนึ่งลูกไม่ใช้เปลือกเลยเหรอ
ำไม่ได้ใช้เปลือกเลย
คือใช้แต่ ผลของมันที่จะไปทำน้ำส้ม
ใช่
งั้นจะลองแบ่งกันไหม เพราะว่า
อืม
เนี่ยก็ต้องรักษาประชาชนที่อยู่แถวเกาะ ส่วนคุณก็ต้องเอาไปฉีดวัคซีนให้คุณแม่ที่กำลังท้อง เพราะถ้าไม่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่ต้องเสียไปมันก็ ที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะ ก็จะต้องตาย
ก็คง อืม
แล้วเราจะตกลงเรื่องราคากันยังไง
เราใช้ผลอะมันน่าจะมีราคาที่สูงกว่าเราคิดว่าเราจะจ่ายหกสิบเปอร์เซ็นต์
คือแต่ตอนนี้เราไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่ก็คือคุณจะตกลงว่าคุณจะเริ่มที่หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราจ่ายน้อยกว่าคุณ
ใช่ ใช่เพราะคุณใช้เปลือก แล้วก็คุณต้องมาช่วยคนบ่นด้วย
นี่ต้องใช้ภายในสองสัปดาห์ อืมคุณก็ต้องรีบใช้เหมือนกัน งั้นถ้าตกลงกันได้แล้ว เดี๋ยวนี้ค่อยไปตกลงกับคนขายส้มอีกทีนึง ว่าส้มอะราคาเท่าไหร่แล้วพอเบ็ดเสร็จออกมาคุณก็จ่ายคุณก็ต้องเอาตังค์มาลงที่เราหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เราสี่สิบ โอเคดีล
ได้ ผลของการเจรจาจบลงด้วยดีเราทั้งคู่ได้ส้มทั้งคู่ แล้วก็
เราทั้งคู่ได้ส้มใช่แล้วก็ ที่ผลลัพธ์เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเราทั้งสองฝ่ายต้องการที่จะช่วยคน ถ้าฝ่ายของธนาธรไม่ได้อะคนในประประชาชนแถวเกาะก็จะเสียชีวิต ส่วนของเพื่อนถ้าเพื่อนไม่ได้เอาไปทำวัคซีนอะ คนตั้งครรภ์อะที่ลูกออกมาลูกก็จะพิการก็เหมือนตายทั้งเป็นเหมือนกัน แล้วพอเหมือนหนูพูดไปว่าหนูอ่ะ เหมือนอยู่ดีก็พูดว่าเออเหมือนใช้แค่เปลือกไปทำไอระเหยฉีดเข้าห้องควบคุม เพื่อนก็เลยบอกมาว่าเพื่อนอ่ะใช้แค่
ไอ้นะ จากผล
น้ำ ก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถแบ่งกันได้แล้วอีกอย่างก็คือในงบของเนี่ยตั้งไว้ที่ยี่สิบห้าล้านแล้วเพื่อนเสนอมาหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่า เราก็จะไม่ต้องจ่ายในราคาเต็มเพราะว่าเราก็ใช้แค่เปลือก ก็ได้เกือบได้ทั้งคู่แล้วในส่วนที่เพื่อนจ่ายมากกว่าเพื่อนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลเพราะว่าเอาไปทั้งลูก